ไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
ก็อยากฝากลูกนักเรียนนะครับว่าสพม ราชบุรีนั้น วันนี้เรา ได้มีการ กำหนดนโยบายสำคัญสิ่งหนึ่ง ที่เป็นหัวใจก็คือการพัฒนาคุณภาพของลูกนักเรียนนั้นให้เป็น คนดีคนเก่งแล้วก็อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข
ถ้าเราอยู่แบบนี้แล้วเรามีพื้นฐานในการใช้ชีวิตเป็นนะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ขออย่างเดียวว่าให้จบ ถ้าพวกหนูเรียนไม่จบ สิ่งที่พวกหนูอยู่มันก็เหมือนสูญเปล่า ลำบาก
มาเยี่ยมเยี่ยมบ้านนักเรียน
อ้าวกลับไปเรียนนะ
เออไป
เก่งนะ
ไป
ไม่แล้วก็เรียนดีด้วยไม่ใช่อะไรล่ะกลับไปเรียนนะ
ไปแล้วไม่ได้ทิ้งนะ จะให้ไปให้ให้เงินทุกวันวันละร้อยละไม่ขาผมไปเสิร์ฟผัก
สัญญาผอแล้วที่สามสิบตุลาเข้าไปเรียน เนาะจะได้จบ
ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะ
เออจะได้ไปเรียน
ว่าโอเคมีรายได้เข้าใจแล้วก็รายได้ดีด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าหนูอะเอาทั้งสองด้านไอ้เรื่องเรียนโรงเรียนก็พยายามยืดหยุ่นให้หนูนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปโรงเรียนหรือการสอบหรือการอะไรเนี่ยนะคะเพื่อหนูได้เติบโต นะเอาแบบน้องนี้ไหมไปโรงเรียนบ้าง